เปิดสาเหตุที่หนุ่มกะลาแตกหักกับภรรยาที่แท้ไม่ใช่มือที่3สาเหตุที่หนุ่มกะลาแตกหักกับภรรยาเรียกได้ว่าเป็นที่พูดถึงกันมากมายเลยทีเดียวสำหรับเรื่องราวความรักของนักร้องหนุ่มเสียงนุ่มหนุ่มกะลาและคุณจูนเพ็ญชุลีภรรยาจากกรณีที่ทางด้านจูนเพ็ญชุลีภรรยาหนุ่มกะลาได้ให้สัมภาษณ์ในรายการโหนกระแสถึงเรื่องเดินหน้าฟ้องมือที่3 10 ล้านบาทและทางด้านหนุ่มกะลาประกาศจบความสัมพันธ์กับมือที่3กลางรายการอีกด้วยและสัญญาว่าจะดูแลจูนและลูกอย่างดีที่สุดซึ่งมีช่วงหนึ่งที่ภรรยาหนุ่มกะลาได้เปิดใจถึงปัญหาใหญ่ที่อาจจะทำให้เขาอยากไปอยู่กับผู้หญิงคนนั้นประเด็นเรื่องการจ่ายเงินที่หนุ่มกะลาบอกว่าเงินจากแกรมมี่เข้าเราโดยตรงจูนเผยว่าเงินที่ได้เข้าเราอยู่แล้วไม่ใช่เพิ่งจับได้แล้วยึดคืนเราเปิดเป็นบริษัทเราเป็นคนดูแลบริษัทอยู่แล้วทุกวันนี้เราก็จ่ายเขาเป็นเงินเดือนแต่เขาอยากได้อะไรเขาก็ขอเพิ่มตอนนี้พอเขาแยกไปเขาอาจจะไม่กล้าขอเราเรื่องเงินก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้มีปัญหาเขาอาจจะอยากซื้อของเป็นแสนเป็นล้านแต่เราไม่ให้บางชิ้นเราก็รู้สึกว่าไม่โอเคแต่มันก็เป็นปกติของสามีภรรยาและถ้าถามว่าเพราะสาเหตุนี้ทำให้เขาต้องไปหาผู้หญิงที่เปย์เขาหรือเปล่าเอาจริงๆเงินเราก็มีไม่ใช่คนไม่มีเงินเขาจะซื้อแบรนด์เนมบางทีเราไม่ให้แล้วเขามีคนมาให้เขาอาจจะชอบหรือเปล่าเราไม่รู้ใครมาเปย์เราก็ชอบอยู่แล้วแต่ถ้าจะให้รักเลยต้องอยู่ที่วิจารณญาณของคน